ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยาก็มีตัวเลขโชคลาภเกี่ยวกับแนวทางของปู่ปริศนาโคราชนะคะ เพิ่นส่งมาให้นนทิยาลงช่อง เป็นมื้อสุดท้ายของมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใด เพิ่นก็ให้เป็นแค่แนวทางส่งมาให้ นนทิยาก็สิให้พี่ให้น้องชมเบิ่งไปนำกันนะคะ แล้วก็สิถ่ายธูป เลขธูป ที่ธูปเสี่ยงทายที่นนทิยาจุดต่อหน้าหลวงพ่อหลายๆ องค์ ก็มีหลวงปู่แหวน หลวงปู่ลอหา หลวงพ่อรวย แล้วก็หลายๆ องค์ที่บ่ได้เอ่ยนามนะคะ ขอโชคขอลาภในวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นี่นะคะ ว่าปู่สิให้โชคให้ลาภเฮาบ่ ก็คอยติดตามไปนำกันนะคะ ว่าธูปสิออกมาสิเป็นเลขตัวใดค่ะ ก็คอยเบิ่งไปนำกัน ลุ้นไปนำกัน แล้วก็เบิ่งเลขปริศนาของปู่โคราชนะคะ ค่ะ เลขปู่ปริศนาโคราช ปู่ก็ส่งมาให้ เป็นเลข 13103 บ่แม่น 301 เว้าผิดขอโทษค่ะ 301 แล้วก็ 15 38 กับ 12 นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปู่ฟันธงให้ก็มี 301 กับ 15 นะคะ ตัวเน้นของเพิ่นคือ 15 กับ 301 นะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เลขของปู่ปริศนาก็มี 301 15 38 กับ 12 เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็คอยมาลุ้นไปนำกันว่ามื้อแลงนี่ คือมื้อนี้แหละค่ะ ว่าเลขสิออกตัวใด เป็นบนหรือเป็นล่างก็คอยลุ้นคอยติดตามไปนำกันนะคะ เลขตัวใดก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะ เพราะว่านนทิยาเนี่ยเป็นแค่สื่อกลาง เป็นแค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เป็นแค่สะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดส่งเลขมาให้นนทิยาก็ลงให้ตามนี่แหละค่ะ อันนี้เป็นเลขของปู่ปริศนาโคราชนะคะ 301 15 38 กับ 12 นะคะ ตัวเน้นของเพิ่นก็คือ 301 กับ 15 นะคะ แล้วก็สิให้เบิ่งเลขธูปเสี่ยงทายอยู่หน้าหลวงพ่อละหา แล้วก็หลวงปู่คูณ หลวงปู่แหวนหลายๆ องค์นะคะ ว่าเพิ่นสิให้ตัวใด และนนทิยาสิซูมให้เบิ่งนะคะ ค่ะ เบิ่งใกล้ๆ เลยนะคะ ก็มีเลข 4 เลข 0 แต่ว่าโตที่สามเนี่ยบ่ทันได้รู้นะคะ ว่าเป็นเลขตัวใด ที่แน่ๆ ก็มีเลข 4 กับเลข 0 นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่นนทิยามาขอปู่เฮานะคะ หลวงพ่อลอหา หลวงปู่คูณ หลวงปู่แหวนก็มี รูปไอ้ไข่ก็มีนะคะ หลวงปู่รวยก็มี หลายๆ ทุกๆ พระองค์ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ขอโชคขอลาภนำเพิ่น มื้อนี้เป็นมื้อโชคลาภ คือวันที่ 1 กรกฎาคม 2564ก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดนนทิยาก็ขอปู่เพิ่นให้แล้วนะคะ ก็ขอจุดธูปเสี่ยงทายเพื่อปู่เพิ่นเมตตาพ่อแม่พี่น้อง FC ก็คอยลุ้นไปนำกันนะคะ บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดนนทิยาก็เลยมาจุดขอปู่เล่าก็ซื้อ ผลไม้ซื้อขนมของหวานมาไหว้ปู่เล่านะคะ ไหว้ทุกวันพฤหัสกับวันอังคารนะคะ นะคะ ก็คอยมาลุ้นนำกันว่าตัวที่สามนี่เป็นตัวใดเนาะสิตรงใจบ่สิ คือในความคิดของพ่อแม่พี่น้องบ่สิเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่1กรกฎาคม2564หรือว่ามื้อนี้ล่ะค่ะ ปู่เพิ่นให้ ก็ตรงใจก็คอยซื้อคอยจัดเนาะพี่น้องเนาะเป็นแค่แนวทางนะคะเด้อนนทิยานี่เป็นแค่สื่อกลางเป็นแค่แนวทางเท่านั้นบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ แล้วเราก็คอยมาลุ้นนำกันว่าเลขธูปปู่เสี่ยงทายที่นนทิยาขอ ปู่ให้น่ะสิตรงใจบ่สิใช่บ่สิ ออกมื้อแลงบ่นะคะ แล้วก็สิให้เบิ่งเลขปู่ปริศนาโคราชไป สลับกันนะคะ ปู่ปริศนาโคราช งวดวันที่1กรกฎาคม2564ปู่เล่าให้301 15กับ38กับ12นะคะ ตัวเน้นของปู่ก็คือ301กับ15นะคะ ตัวอื่นเพิ่นบ่เน้นนะคะเนี่ยค่ะ ปู่ฟันธงให้คือ301กับ15นะคะ ปู่ปริศนาโคราชงวดวันที่1กรกฎาคม2564 301 15 38กับ12นะคะ เลขปู่นี่ถ้าบ่เข้าก็ใกล้เคียงนะคะงวดที่แล้วเพิ่นให้18กับ16นะคะ มันก็ออกเอ้ย18กับ1ถ้านนทิยาจำบ่ผิดเพิ่นให้18กับ15มันก็ออก61กับ17นะคะงวดที่ผ่านมางวดนี้เพิ่นก็ให้แบบนี้แหละค่ะเพิ่นให้301กับ15 38กับ12นะคะปลอไปกลับด้วยนะคะ ตัวเน้นของเพิ่นฟันธงให้ก็คือ301กับ15นะคะเลขของปู่ปริศนาโคราชนะคะแล้วแอดมินก็สิโซ่ให้เบิ่ง อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายเฮาก็มารอลุ้นนำกันนะคะว่าเลขธูป ที่นนทิยาจุดธูปเสี่ยงทายต่อหน้าปู่ขอปู่ให้แล้วว่าสิออกตัวใดนะคะมื้อนี้ในงวดวันที่1กรกฎาคม2564ตัวที่1เป็นเลข4นะคะ ตัวที่2เป็นเลข0ตัวที่3นี่ ยังบ่ทันรู้นะคะว่าเป็นเลขตัวใดนะคะ แล้วก็คอยลุ้นมานำกันนะคะ ตัวที่3นี่ บ่มั่นใจอะพี่น้อง ค่ะคอยลุ้นไปนำกันนะคะ ว่าตัวที่สามเป็นเลขอีหยังนะคะ เป็นปริศนาค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆเลข4กับเลข0นี่ชัดชัด พ่อแม่พี่น้อง FC เห็นบ่คะ นะคะ แต่ว่าตัวที่สามนี่ บ่รู้นะคะ ว่าเป็นเลขตัวใดนนทิยากับเบิ่งบ่ออกคือกันนะคะ ว่าเป็นเลขตัวใดนะคะ แต่ว่าเลข4กับเลข0ชัดแจ๋วเลยค่ะ แล้วก็ค่อยลุ้นไปนำกันนะคะ บ่เคยจุดนะคะนนทิยาบ่เคยจุดอยู่นำหลวงพ่อนี่บ่เคยจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกแล้วก็จุดมือสุดท้ายของมือเลขออกเลยนะคะ งวดวันที่1กรกฎาคม2564จุดวันที่1ตอนเช้าเลยนะคะ เป็นเลข4เลข0แต่ว่าตัวที่3นี่บ่ชัดนะคะ ก็คอยลุ้นไปนำกันนะคะ แล้วนนทิยาก็สิให้เบิ่งเลขปู่ปริศนาโคราชเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ค่อยมาเบิ่งเลขธูปเสี่ยงทายนำกันนะคะ เลขปู่ปริศนาโคราชงวดวันที่1กรกฎาคม2564ปู่ให้301กับ15 38กับ12นะคะ ฟันธงไห้ก็คือ301กับ15นะคะ ตัวเน้นของเพิ่น นะคะปอรอไปกลับด้วยนะคะ บนล่างนะคะ301 15 38กับ12นะคะ ตัวเน้นก็คือ301กับ15นะคะ ที่ปู่ฟันธงไห้งวดวันที่1กรกฎาคม2564นะคะสำหรับเลขปู่ปริศนาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ จดไว้ถ้าลุ้นนำกันว่า 16นาฬิกา คือ4โมงแลง เลขสิออกตัวนี้บ่ จะใช่หรือบ่ใช่บ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาก็เป็นแค่สื่อกลางเป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะเลขปู่ปริศนาโคราชงวดวันที่1กรกฎาคม2564ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ กลับมาลุ้นนำกันนะคะ ว่าเลขธูป ที่นนทิยาขอปู่ให้ จะเป็นตัวใดนะคะ ตัวที่หนึ่งก็คือเลข4นะคะ ตัวที่สองก็คือเลข0แต่ว่าตัวที่สามนี่พี่น้องเอ้ยมันบ่ชัดนะคะบ่ชัดแล้วก็ บังไหมค่ะ บัง เอานิ่งๆ เอานิ่งๆ ว่าแม่พี่น้อง FC เห็นบ่คะเป็นตัวใดคะ แต่ว่านนทิยาว่ามันก็บ่ค่อยชัดนะคะ เลขเพิ่นบ่ค่อยอยู่ตรงกลางนะคะ ตัวที่สามนี่ บ่มั่นใจเด้อค่ะเด้อเป็นเลข ตัวที่หนึ่งเป็นเลข4อยู่ค่ะ แล้วก็ตัวที่สองเป็นเลข0ตัวที่สามนี่ บ่รู้ว่าเป็นเลข0หรือเป็นเลข อันหยังเนาะ ก็บ่กล้าไปจับธูปนะคะ กลัวเลขหลุด กลัวมันหักนะคะ กลัวพังลงมาแล้วก็บ่เห็นเลขนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆก็เลข4กับเลข0นะคะ ตัวที่สามบ่มั่นใจนะคะ ว่าเป็นเลขตัวใดเพราะว่าธูป เพิ่นบ่เอาเลขไว้ตรงกลางนะคะ คือมัน400พี่น้อง นะคะ ตัวที่สามบ่ค่อยชัดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นปริศนานะคะก็ขอสรุปเลยนะคะ ในเลขธูปเสี่ยงทายนนทิยาก็เห็นเป็น40ค่ะตัดหน้าตัดหลังค่ะเป็น4004นะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่1กรกฎาคม2564ขอให้ FC ของช่องนนทิยาพารวยขอให้โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีเฮงๆปังๆโชคดีสวัสดีค่ะ